ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทะเลไทยชโย
สุภเลิกเบิกฟ้าปรีดาสมัย องค์ภูมินถิ่นไทยเกริกไกลล่า ทรงอุ่นเอื้อเกื้อหนุนปวงประชา งามสง่าพระบุญญาบารมี พระผู้ทรงธำรงศักดิ์ดุจหลักชัย ทุกดวงใจพลีถวายพระชัยศรี สวัสดิ์สุขประสิทธิ์ผลดลภูมี ประนดน้อมสดุดีเฉลิมพระชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในนามคณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซบซีซั่นสอง ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เจ็ด HD บริษัทเฮลิโคเนียเอสกรุ๊ปจำกัด ร่วมกับ เสนอ The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บซีซั่นสอง
สัปดาห์ที่ หก แล้วคิดว่าตัวเองพัฒนามากว่าที่เคยเป็นไม่ใช่แม่ค้าธรรมดาแล้วค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ยิ่งเข้ารอบลึกแล้วมันก็รู้สึกกดดันตัวเองอะค่ะ
ความพร้อมสัปดาห์ที่ หก นะ มี หนึ่งร้อย ให้ ห้าร้อย เลยจ้ะคือพร้อมมากมากเลย